ตอนนี้บ้านเฮาเข้าสู่หน้าฮ้อนเต็มตัวละนะครับบรรยากาศอากาศต่างๆฮ้อนเต็มที่ พี่น้องสายใต้เชียงใหม่ละปูนเราจะมาอู้กันในเรื่องของการทำลำไย นอกฤดู เดือนไหน เหมาะสม เดือนไหนที่มีความเสี่ยงในเรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง พี่น้องสายใต้เชียงใหม่ละปูนที่ทำนอกฤดูกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเพ
ชาย
อันนี้ต้องมีน้ำนะครับบ่มีน้ำอย่าไปเนี้ยอะไรไปกึดเนี้ยเลยนะครับนอกฤดูนี่นะมันยากมากนะครับนอกฤดูบ่มีน้ำจะไปทำนอกฤดูก็เปิ้ลเนี่ยโอ้โหถึงเวลาทั้งที่ผลผลิตออกมาดีขนาดอะไรเป็นหน่วยใกล้เก็บแล้วฝนทิ้งเนี่ยนะครับ เสียหายเลยนะครับอันที่ทำมาทั้งหมดนี่แทบจะขว้างเลยนะครับลำไยขาดน้ำเกินสิบ สิบห้าวันถ้าเป็นหน่วยนะครับมันจะสลัดหน่วยนะครับนะมันจะสลัดหน่วยขว้างและหน่วยมันจะเสียหายเลยนะครับถ้าเกินเกินเดือนไปนี่นะนะครับมันต้องไปอู้ถึงถึงเดือนละแค่เกินเดือนก็เสียหายละ เดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่อากาศร้อนเร็วครับอากาศไปใกล้เคียงกับประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับอันนี้ผมจะย้อนรอยไปปุ้นนะครับมันฮ้อนในช่วงเดือนมีนาเนี่ยปรากฏว่าทำให้พี่น้องเกษตรกรพ่นสารนอกฤดูแล้วบ่ออกครับหายแวบไปเลยคือมันจะฟอครับสารจะบ่ทำงานนะครับสารจะบ่สามารถทำงานได้เลยสำหรับ สำหรับนอกฤดูเนาะนะครับอันนี้เลยต้องอธิบายกับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับในพื้นที่ที่จะทำลำไยนอกฤดูนะครับที่จะทำเดือนมีนาน่ะ ถ้าเลทได้เลทเนาะนะครับสายวังเจ้าจังหวัดตากก็ดี พี่น้องจอมตองฮอดดอยเต่าลีละปูนบ้านโฮ่งเวียงหนองล่องดอยลอสันปะตองแม่วางบ้านทิแม่ทา อำเภอเมืองป่าซางเอาหื้อเสียง เลทไปสักปีใหม่แล้วปีใหม่เมืองแล้วถ้าฮ้อนนะครับอุณหภูมิเกินสามสิบห้าองศา สารจะบ่มีบ่ทำงานเลยครับบอกว่าจะเป็นสารที่ใส่ทางดินหรือสารที่ใส่ทางบนมันจะฟอ นะครับแล้วก็แหมอันนึงก็คือเรื่องบานตัดฮ้อนเฮา เฮากับกึ่งกลัวกันอยู่แล้วนะครับเวลาออกดอกมาแล้วเดือนเมษาต้นพฤษภาแล้วมันถ้าอากาศยังฮ้อนหรือว่ามีใบเห็บลงเนี่ยมันจะลวดฟอหายไปนะครับอันนี้อันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรเนอะนะครับสำหรับนอกฤดูถ้าเป็นไปได้นะครับไปพ่นจีจี้กันสักต้นเมษา แล้วก็ไปพ่นสาร ปลายเดือนเมษาเนาะฝากกันไว้ตัวนะครับขอเลยนะครับสำหรับนอกฤดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชะลอได้ยิ่งดีนะครับชะลอได้เท่าใดยิ่งดีนะฝากกันตัว